เมื่อไขมันมันตันนะครับอ่าเอาไม่ออกแล้วครับ เราจะมีกลยุทธ์เทคนิคเทคนิค ที่จะเอามันออกยังไงและก็ฟังนะครับ ก็สาเหตุทำไมนะครับ จะต้องมีพื้นฐานออกกำลังกายที่แน่น มากๆแล้วผมบอกเลยว่า คนที่มีพื้นฐานออกกำลังกายแน่นนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อย่างเช่นนะครับอ่ะ ก็คือ เมื่อพี่เขานะครับ เหมือนสมมุติยกตัวอย่างนะครับ cardio กระโดดเชือกมาสักสามเดือนแล้วนะครับ ก็เลยกระโดด ก็แรกๆมันก็ไขมันก็จะลดนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนแรกนะครับ พอเข้าเดือนที่สามนะครับอ่ะ มันจะเริ่มตันแล้ว ยังไงก็ไม่ลดแล้วนะครับอ่าทำยังไงก็ไม่ลดแล้วทีนี้ก็มันก็เริ่มตันแล้วนะครับ ซึ่ง เราจะมี กลยุทธ์ยังไงนะครับ ก็คือเราจะต้องฝึก การ cardio ในรูปแบบ ที่มันยากกว่านะครับ เช่นการฝึกในรูปแบบของ HIIT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า burpee ท่า Mountain Climber นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับก็คือผมให้พี่เขานะครับ ฝึก HIIT ในรูปของ Six Pack นะครับ ก็คือฝึกฝึกแบบก็คือ สี่ห้า ท่าติดกันเลยอ่ะอ่าสี่ห้าท่าติดกันเลย พอฝึกท่านี้เสร็จ จำนวนครั้งนะครับ สมมติเราฝึกท่านี้สิบครั้งปุ๊บ ก็คือฝึกแบบ giant set อ่ะแล้วก็ไปอีกท่าหนึ่ง สิบครั้งก็ไปอีกท่าหนึ่ง อ่าหรือว่าเขาเขาจะมีเรียกเรียกการฝึกมันมีหลายรูปแบบ HIIT นะครับ เราก็สามารถ จะฝึก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราคือเราอยากทดสอบอะไม่ว่าจะเป็นท่า burping ท่า burpee พุ่งหลัง หรือการวิ่งวิ่ง speed เร็วๆ วิ่ง sprint หรือก็คือการฝึกในเรื่องของอะไรวะ ในเรื่องของ Circuit Training นะครับ เอาหลายๆท่ามารวมกันอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับ คนที่มีพื้นฐาน ออกกำลังกาย ที่แน่นและแข็งแรงนะครับ จะฝึกนะครับในรูปของในรูปแบบของ HIIT ได้มีคุณภาพมากกว่าคนที่พื้นฐานไม่มีแล้วก็พื้นฐาน ก็คือไม่ฝึกพื้นฐานอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ คนคนหนึ่งก็คือฝึกพื้นฐานแน่น เช่นดึงข้อ ดึงข้อแน่น ดึงข้อถ่วงน้ำหนักได้ dip แน่น dip ถ่วงน้ำหนักได้ ฝึกท่า squat ถ่วงน้ำหนักได้ ฝึกท่า squat jump ได้ compound exercise นะครับ ต่อให้เราฝึกที่บ้านถ้า compound exercise แน่นนะครับ เราจะไปฝึกนะครับในรูปของแบบของ HIIT จะมีคุณภาพมากอ่า มันจะมันจะคืออิริยาบถมันจะออกมาแบบว่าดูจริงจังดูแข็งแรงดู perfect ไปหมดทุกอย่างนะครับ จะต่างจากคนที่ก็คือ พื้นฐานไม่มีหรือไม่ฝึกพื้นฐานเลยอะให้ฝึกดึงข้อก็ไม่ฝึกผ่านมาสี่ปีห้าปีก็ยังดึงข้อไม่ขึ้น ให้ฝึกวิดพื้นก็ไม่ฝึกไปถ่ายแต่ลูกกิ้งนะครับ ผ่านมา สี่ห้า ปีก็ ยัง dip ไม่ได้แบบเนี้ยพอมาฝึก ก็คือไขมันก็ยังยังไม่ลดอ่ะ ซึ่งพอให้มาทดสอบฝึกในรูปแบบของ เอช ไอ ที นะครับ ปรากฏว่าคุณภาพการฝึกมันไม่มีเพราะกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงนะครับ ความทนทาน endurance นะครับ ความทนทานของกล้ามเนื้อก็ไม่มีก็ไม่มีนะครับ ฝึกแป๊บแป๊บแป๊บกล้ามเนื้อล้านะครับ ก็อย่างเช่นก็คือในคลิปนี้ครับ ฝึก burpee พุ่งหลังนะครับ ถ้าก็คือคนที่มี พื้นฐาน compound exercise นั่นจะได้เปรียบนะครับ สามารถฝึกวิดพื้นได้จริงๆชักเขาขึ้นมากระโดดยกขาสูงถึงหน้าอกอะไรแบบนี้มันจะดู มันมีคุณภาพมากกว่า และมันก็ทำให้ลดไขมันได้ไวกว่า คนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับอ่าบางคนไม่เปิดใจฝึกพื้นฐานเลยไถแต่ลูกกิ้งอย่างเดียวอ่ะ ผ่านมาสี่ปีห้าปีอ่ะ ก็คือก็ยังดึงข้อไม่ขึ้นอ่ะมันมีนะครับเขาก็ คอมเมนต์มาถามผมก็บอกว่าจะต้องฝึกพื้นฐานให้แน่นนะครับ